สวัสดีครับ บ่าวยาวสาวสี สวัสดีครับ วันนี้บ่าวยาวพามาเบิ่งนะครับ อัปเดตรอบแรกของเห็ด โอ้ สาวสีกำลังเก็บเห็ดอยู่พี่น้อง สาวสี โอ้ สาวสีก้มงงก้มงงเนี่ยเพิ่น หัวสีดวนแล้วพี่น้อง
ไม่
ฮะ
ไปมื้ออื่นก็ได้
เออ
เบิ่งอันนี้
เฮ้ย โซ่ <laughs> เอาไปยังคือเป็นจังซี่สาวสี
เนี่ย
โอ้
อย่าออกเลย เห็นบานมื้ออื่นเลย
เออ อันนี้คือรอบแรกนะครับ ของโรงนี่ โอ้ ผลผลิตโรงนี่นี่บ่เป็นที่น่าพอใจปานใดครับพี่น้อง เกิดห่างๆ นะครับ
ไปลงพุ้นเด้อ
ลงพุ้นก็ยังบ่มี
ไปย้อน
เอาข้างล่างนี่สาวสีส่องเบิ่งแล้วบ่ เออ ข้างล่างนี่ก็มีนั่นนะครับพี่น้อง แต่ว่าเป็นบ่ไอ้นั่นปานใดพี่น้อง เป็นสีเหลืองๆ นะครับ บ่ใหญ่ เออ สาวสีสิพาไปย้อนพุ้นปานนั้น บ่าวยาวพามาถ่ายบรรยากาศนะครับ ตอแรกเบิด ตอสองเบิด ขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นการโละนะครับ โละขี้มัน เอาขี้มันขึ้นใหม่นะครับพี่น้อง พ่อเพิ่นก็เบิ่งความเรียบร้อยนะครับ เบิ่งความเรียบร้อย โรงนี้ก็สิได้สั่งผ้ามาคลุม สั่งผ้ามาคลุมโรงนี้ก็สิขึ้น สิบ่าวยาวก็สิขึ้นขี้มันสี่โรงเลยบาดนี้ เอา สาวสี โอ้ แต่งตัวเซ็กซี่มาเก็บเห็ดเถอะวะ สาวสีไหม โอ้ บานแล้วพี่น้อง
ใส่เกงยีนแล้วบ่หันมันหัดมันนั่งบ่ได้
ก้มยากว่าซั่นสาวสีวะ สาวสีกับสีน้อยสีใหญ่ดินี่ อันนั้นสีน้อย สีน้อย โอ้ สีน้อยเก็บได้หลายเด้พี่น้อง ดอกบาน ดอกบาน พี่ ยุงลาง โลกนี้ยุงลางมีหลายนะพี่น้อง พอได้เก็บนะครับ เก็บผสมกันไป ได้โล 2 โลนะพี่น้อง โอ้ มันบาง รอบสองบางครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้มืออาชีพพอนะครับ ก็ต้องเรียนรู้อีกหลายนะครับผม ต้องเรียนรู้อีกหลายอย่างหลายแนวนะครับพี่น้อง สาวสีกับลูกเก็บงอมแงมงอมแงมอยู่พุ้นเอา โอ้ เก็บไว้แท้ ข้างเทิงมีพอได้เก็บนะครับ พอได้แกง พอได้สั่งเก็บให้ย้อนให้นะครับ รอรอบขี้มันนะครับ
สั่งดอกบาน
ลูกค้าสั่งดอกบาน สาวสีเลยว่า ปล่อยให้มันบานโลดว่าซั่น สาวสีว่า แม่นบ่สาวสี <laughs> พุ่นนะครับ
บานเนาะ
ไป บ่าวยาวสิพาย่างลวงไปเบิ่งโรงพี่น้อง โรงนั่นก็บ่มีแล้วล่ะพี่น้อง มันบ่ได้น้ำหนักแล้วนะครับ รอบสองเมื่อวานบ่าวยาวก็เก็บไป 20 กว่าโลนะครับ บ่าวยาวก็เลยปล่อยไว้ให้มันบาน นี่มันน้อยๆ มันบานครับ รอบสองมันเป็นผลผลิตที่แบบว่าบ่มีน้ำหนักแล้วนะครับ ขี้มันอาจสิเบิดความร้อนนะครับ ขี้มันอาจสิเบิดความร้อนนะครับ รอบนี้บ่าวยาวได้ขี้มันค่อนข้างที่จะเก่าแหน่จักหน่อย คนที่มาส่งเขาก็ได้ขี้มันเก่ามาให้เฮานะครับ เขาเจ้าว่าขี้มันหายากยากพี่น้อง น้ำท่วม น้ำท่วมขี้มัน คนไปส่งขี้มันหน่อย บางโรงงานก็บ่ปั่น บางโรงงานก็บ่มีขี้มันได้แล่น ต่างคนเพิ่นก็ว่า โอ้ ขี้มันหายากว่าซั่นเด้ ยาก หายาก หานั่น โอ้ หายากนะครับ บ่าวยาวก็เลยได้ขี้มันแบบว่าบ่ดีปานใดนะครับ รอบสองก็เลยได้ผลผลิตที่ว่าน้ำหนักหน่อยนะครับ น้ำหนักหน่อย หัวบาง นี่นะครับ แต่ก็พอได้เก็บนะครับ เก็บเล็กผสมน้อยไป เก็บนี่ไป 10 หัว 20 หัวก็สิได้โล 2 โลไป 3 โลไป พอได้ขายนะครับพี่น้อง เบิ่งข้างล่างพุ้นน่ะ ข้างล่างก็เกิดดี บ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้อง เก็บไปนะครับ เก็บเล็กผสมน้อยไป บ่าวยาวก็สิศึกษาไปเรื่อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวยาวมีโอกาสถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ ขั้นตอนเป็นจั่งใด อันนี้โรงน้อยครับ <laughs> อย่าสามชั้นดอก เฮ็ดประดิษฐ์ประดอยไปเห็นเบิ่งยูทูบเนี่ย เฮ็ดยูทูบสามชั้น หกชั้น ลางคนสี่ชั้น โรงหนึ่งแปดชั้นก็มี โอ้ เก่งๆ ครับ ผู้เจ้าเก่ง กว่าเฮาสิเป็นอาจารย์ได้ เฮาก็ต้องลองผิดลองถูกนะครับผม บ่าวยาวพามาอัปเดตสถานการณ์กับสาวสีนี่ ฟืนนี่ก็แห้งแล้วเปียก เปียกแล้วแห้งนี่ครับ ฝนตกค่ำแล้วก็แดด แดดแล้วก็ฝนตกนะครับ เตานี่ เดี๋ยววิธีการใช้งานเตาแล้วก็อบนะครับ หลายคนอาจสิเบิ่งยูทูบมาแล้ว ศึกษามาแล้วนะครับ เดี๋ยวบ่าวยาวมีโอกาสที่ได้พาถ่ายให้เบิ่งนะครับ การอบการหยัง เป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ
ฮอดเวลา ฮอดเวลาอีหลีบ่ได้ถ่าย
ฮอดเวลาอีหลีบ่ได้ถ่ายครับ สาวสีบ่พาถ่ายนี่ สาวสี
มันยาก
สาวสีบ่ถ่ายให้ มันยากครับ ยากหลายอย่างเนาะ แต่ว่าคันมีโอกาสอีหลีนี่ก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่เด้ สาวสีน้อยคือบ่เก็บเอา
บ่ฮอด
บ่ฮอด <laughs> เอาซะเนาะ ไปเก็บลงพุ้นไป ลงพุ้นมีอยู่ พี่สาวสี อู้ สาวสีมายื้อเอานี่เนี่ย สามหน่วยนี่ สาวสีเก็บหัวหน่วย
บ่บานบ่ต้องเอาเด้อ
บ่ ไว้มื้ออื่น ให้ผู้ใดมื้ออื่น ให้นำบ้านบ่สาวสี
แม่น
โอ้ย
ส่งเด้
ช่วงนี้เห็ดป่าออกนะครับ เห็ดเฟียงก็เริ่มฝืดๆ แหน่จักหน่อยนะครับ พ่อค้าคนที่มารับหน้าฟาร์มเขาเป็นไดก่อสาวสี
<laughs> ขายบ่ได้
ขายบ่ได้ว่าซั่น บ่าวยาวสาวสี ขายบ่ได้ว่าซั่น เพิ่นว่า ออกยากว่าซั่น โอ้ บ่เอา พักไปก่อนเด้อว่าซั่น ผมก็เลยจำเป็นต้องแล่นไปขายไกลแหน่จักหน่อยนะครับ เสียน้ำมันไปไกลแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็พอได้เห็ดออกก็มีหม่องไปหม่องมานี่ก็ดีใจอยู่เด้ครับพี่น้อง ถ้าบ่มีหม่องไปนี่ติพี่น้องเอ้ย เห็ดบ่มีหม่องออกมันก็สิเสียเวลาเฮาปลูกเนาะ แต่ว่าบ่าวยาวก็หาหม่องออกคือเก่าแล้ววะ เนาะ เนาะสาวสีเนาะ
หม่องออกมันก็มีอยู่
หม่องออกก็มีอยู่ แต่เฮาก็ต้องเสียเวลาไกลนะครับ ขี่รถสักพักหนึ่งนะครับ 40-50 นาทีจังสิฮอดหม่องออกนะครับผม จังสิฮอดหม่องส่งเห็ด แต่เฮาก็จำเป็นต้องเฮ็ด จำเป็นต้องเอาไปส่งนะครับ เพราะว่าเฮาเลือกที่จะเดินสายงานนี้แล้ว เฮาต้องไปให้สุดนะครับ พี่น้อง อย่ากลัวนะครับ อย่ากลัว มุ่งมั่นขยันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีวันที่ประสบความสำเร็จของมันอยู่แล้วนะครับ สักมื้อนะครับ บ่าวยาวก็หวังว่าสักมื้อละ <laughs> สักมื้อสิหยังสาวสี สักมื้อจังสิเมื่อยติ <laughs> สักมื้อจังสิเมื่อย บ่ได้ สักมื้อเฮาก็ต้องรู้แหละ เฮาต้องเป็นอาจารย์ให้ได้ เพราะว่าลงทุนเฮ็ดโรงเฮ็ดหยังนี่บ่แม่นน้อยๆ แล้วนะครับ บ่าวยาวก็ต้องเฮ็ดให้มันเก่ง ให้มันเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ
มา
ไปละสาวสี ไปโรงต่อไปละ ไป เอ้า บ่าวยาวพามาถ่าย มาเบิ่งนะครับ
อันนี้เก็บอยู่ซอยนี้มันอยู่ข้างใน
สาวสีมาโรงหน่อยละ วู้หุ่น เอา ยื้อเก็บเข้าไป
อู้ แตก แตก
แตกแล้วครับพี่น้อง หลุดมือบ่ได้เด้ สมบัตินี่ หลุดมือบ่ได้เด้
ยื้อให้แน่
เฮ้ย โอ้ สาวสีบ่ฮอด ยื้อจนว่าเบิดขี้เบิดตดแล้วพี่น้อง เออ หุ่นหักบุหักเปออกพี่น้อง มันเปื่อยไปละพี่น้อง มันบ่มีสารอาหาร
นั่นน่ะ เห็นบ่สองดอกนี่ เออ อยู่ทางใต้หลายหลาย
สารอาหารหน่อยนะครับ ต่อสอง
นี่มันจะบานแล้ว
นี่ข้างบนนี่ เหยื่อแน่หน่วยนั่นใหญ่ๆ นั่นมันสิบาน
นะ
นั่นน่ะ สั้นสาม <laughs> มีหน่วยหนึ่งเฮ็ดขู่หรู <laughs> โอ้ ปีดเลยดิครับพี่น้อง สาวสี
ไอ้นี่บ่
เออ
บ่หวาน หาอยู่
อ๋อ สาวสีจงมาซั่น จงไปกระจง
เลี้ยงไปดูเล่น
โอ้ เลี้ยงไว้ดูเล่นว่ามีเห็ดนะครับ สีหน่อยก็ปีนนะครับพุ่น โอ้ งองแงงงองแงงพุ่นเอา โอ้ย สีหน่อยก็สีใหญ่ เอ้ย สาวสียื้อบ่ฮอดพี่น้อง เนี่ย อู้ หลุดปุ๊ดหนึ่ง นี่ นี่ เออ นั่นนี่เอาบ่ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ก็สิบานนี่นี่
เอา อันนี้สิบานเอา
เออ นั่นนี่หัวแหลม ปึ๊บ โอ้ มินปานมินมัก อิหยังละบาดนี่
ลิง
มินปานมินเอา อิหยังล่ะ เอา พุ่นน่ะ
เบิดละจังเด้งบ่
เกิดอยู่ในสืบ <laughs> พี่น้อง โอ้ มาหลีอยู่ในพี่ หน่วยหนึ่ง โอ้ หน่วยนี้คือสิได้บ่ล่ะ โอ้ ได้อยู่พี่น้อง ไป อันนี้ให้ เดี๋ยว สันสองมีอีกบ่ สันสองหลายบ่
หลาย
สันสอง อู้ พุ่นว่ะ พุ่นน่ะ ให้ไปเอาไป เห็นไหม อยู่มุมนั่นไหม บ่ใหญ่บ่ สามหน่วยนั่น
มันเบิ่งมาทางนั้นซื่อ
โอ้ย เบิดแล้ว
ข้างล่าง เดี๋ยวบ่าวยาวสิได้ให้ฮอร์โมนมันนะครับ นี่เด้ หน่วยนี่เด้ นี่ สิบานละ นี่
มันจะบานอ่ะ
นี่ ลักษณะนี่แม่นสิบาน ลักษณะตุ่มๆ อย่างนี้ อยู่ได้อีกมื้อนึง นี่ มื้ออื่นก็สิพอดีเก็บ นี่
มีแหลมเลย
ถ้าแหลมๆ นี่เก็บเลย
มีแหลม
บ่ บ่
ใส่
บ่เอา บ่เอา
บ่ เคาะเบิ่ง <laughs> เรียนรู้ไปเรื่อยนะครับ จักเป็นจังได๋ดอก สาวสีน้อยก็ได้ เออ ไปเพิ่น
เยอะมากเลย
มาเฮาบาด โอ้ เพิ่น ไปออกไป นำก้น ไปนำก้นแม่ไปเพิ่นไป โอ้ ไปเพิ่น สีน้อยกับสีใหญ่ หลังจากที่เก็บผลผลิตมา มีลูกค้าสั่งเห็ดบานติสาวสี <laughs> ลูกค้าสั่งเห็ดบาน 100 บ่
สองถุง
สองถุง <laughs> เอา คลิปนี้บ่าวยาวกับสาวสีก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะครับ ทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สาวสีหันมาเร็ว ขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณมากๆ เด้อ เอ็นดูบ่าวยาวกับสาวสีให้แหน่เด้อ เอา